สวัสดีครับวันนี้ก็ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ เชือดวัวกันเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม OPPA Doy นะครับวันนี้ ผมก็เพิ่งไปทำงานมานะครับ วันนี้ผมไม่แต่งตัวไม่หล่อเหมือน อี พี ที่ผมไปไปกินกุ้งอเมซอนนะครับ
Okay.
วันนี้ผมจะทำเมนูใหญ่กันครับผมเชื่อว่า หลายคนคงไม่ไปไม่เคยกินกัน วันนี้ผมขอพ่อผมมานะครับพ่อผมก็บนบน บนมากเลยครับพ่อผมจะทำเมนู วัวหันกันนะครับ รอดูว่า จะอร่อยจะตัวใหญ่จะขนาดไหนไปตามกันตอนนี้วัวผมก็ผมได้มัดไว้ใน ทุ่งนาของผมนะครับ ไปต่อไป เราจะไป เอาวัวกันเพื่อจะมาหันนะครับ วัวผมมันเชื่องนะครับ เฮ้ย วัวหาย ไปไหนแล้ววะวัว เฮ้ยเชือกมันยังอยู่อยู่เลย อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเชือกมัดวัวของผมนะครับดู เฮ้ยวัววัวหายไปไหนวะ วัว วัว เฮ้ยลองดึงดูเฮ้ยเชือกผมยาวครับ เฮ้ยมันมีอยู่ครับมันยังไม่หายครับวัววัวของผม แดวแดวแดว วัวหันของผมแล้ววันนี้ผมจะมาทำวัวหันในกระป๋องครับดู วัวหัน วัวเป็นๆนี่ให้ผมกลับบ้านเลยผมจะหันวัวให้กินเลี้ยงทั้งหมู่บ้านไม่ไหนนะครับ เราไปหันวัวกันครับไป ผมก็เชือดวัวเป็นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็อัดไปในกระป๋องครับนี่ ผมจะทำวัวหันให้ดูครับว่า มันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ผมยังไม่เคยกินนะครับตั้งแต่เกิดมาวัวหันครับ นี่ครับเตาของผมครับ เฮ้ยจะมีดราม่าบอกว่าเนี่ยกูเผาไฟเนี่ย เฮ้ยเราจะหันวัว ดูดูเอาซาบาลาซาบู เฮ้ย มีความไหม เรียบร้อยครับผมหันวัวแล้วรอรอให้มันสุกอย่างเดียวแล้วครับ เฮ้ยน้องไปเอาหมวกกันน็อกมาให้พี่หน่อยดิ เฮ้ยวัวหันของเรา ใกล้สุกเราก็รออย่างเดียวครับตอนนี้วัวของผมก็ หันรอ รอให้มันสุกก่อนนะครับ ร้อนชิบหาย วัวหันของผมอยู่ไหนแล้ว ดูครับวัวหันครับดูใกล้ๆครับดูดูดูมันอยู่ในนั้นเขียวๆเห็นไหมครับ เฮ้ยมันจะแตกหรือเปล่าครับ ถ่ายพี่
แต่จริง
มันเสียงครับดู
ระวัง
เพื่อความปลอดภัยของผมครับผมกลัววัวผมของผมขวิดผมครับผมต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนครับ safety เลยครับ เฮ้ยดู วัวของผมจะอร่อยครับดูเฮ้ยเสียงมัน เชี่ย เสียงมันโคตรดังอ่ะ เรารอต่อไปครับว่ามันจะเป็นยังไงครับวัวหันของผม ผมฟังเสียงแล้วมันน่าจะใกล้สุกครับวัวหันของผมครับมันเสียงดังจี้จี้จอจอจี้จี้จอจอ ดูดู ท่านไหนสามารถใช้สูตรนี้ไปหันได้ครับวัวหันในกระป๋องครับ เช็คดู
ไล่หน่อยนิดหนึ่งไม่น่าสุกอ่ะตอนนี้
ดับไฟก่อนครับกลัวไฟไฟลามครับ แตกเยอะไอ้บัวกู เฮ้ยวัวหันผมแตกครับ ไอ้บัวกูหายไป จุด แตกแล้วเหรอ โอ้ไม่ โอ้วัวระเบิดเลยครับ โอ้ยเย้ยเนื้อวัวกูหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เวียนเอ้ยดู วัวหันของกูไอ้สัตว์ เอ้ยเอาไฟมาดับ <laughs> ดูครับ สภาพหนังวัวหันของผมครับเข้ามาใกล้ๆนะครับดู ดูสภาพนะครับ เมื่อกี้มันวัวผมยังไม่หันยังไม่ทันสุกเลยครับ ดูครับมันเหลือข้างในเหลือแค่นี้นะครับ วัวหันของผมครับ ผมก็เอาไปทอดใหม่นะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้มันดิบผมทำให้มันสุก อี พี นี้ก็ คลิปอะไรแต่ต่างๆนะมันมันโดนไปแล้วนะครับมันมันระเบิดไปแล้วไม่ทันอะไรผมขายวิวเอาครับดู วิวสวยๆกลางท้องนาครับ มาเราจะมากินกันก่อนครับชิม ขอชิมแบบ ไอไอเนื้อมันก่อนครับ อืมอร่อยครับ โอ้เสียดายมากเลย เดี๋ยวต้องไปคุยในกองไฟน่าจะเหลืออยู่ครับเมื่อกี้ผมดับไฟครับโคตรอร่อย อืม อืมอร่อยครับทุกคน อืมมือเปื้อน มันเป็นเนื้อวัวกระป๋องครับ ผม ไปเดินตลาดซื้อมา เป็นเนื้อวัวเนี่ย อืมว่า เนื้อวัวมีน้อยก็ต้องกินผักเยอะๆนะครับ เดี๋ยวกินเนื้อเดี๋ยวได้กินข้าวอย่างเดียวฮะ อืมต้นหอมสดมากเลยฮะอร่อย อืม อร่อยครับ พริก ครับ ใช้ได้นะครับ วัวหันของผมครับ หมูเสียดายมากเสียดายมากเลยครับตั้งหนึ่งกระป๋องให้กินคนเดียว ได้อิ่มเลยครับ กินผักครับ วิตามินฮะ แตงกวาก็เหี่ยวหมดแล้ว อยู่ใกล้ๆวัวนั้นเนี่ยครับ กระป๋องหนึ่ง หกสิบบาทครับ ถ้าหนึ่งครอบครัวสักสามสี่คนนี่ หนึ่งกระป๋องก็น่าจะอิ่มครับ พอได้ครับหนึ่งมื้อครับ ผักสลัดครับ ถ่ายใกล้ๆครับดู อืม เนื้ออุ้ยเนื้อเน้นๆ ถ้าผมได้กลับบ้านผมจะทำ วัวหันจริงๆให้ดูนะครับ อุ้ยอะไรติดวะ ช่วงนี้โควิดกลับไม่ได้ครับ อืมอร่อยผักชีก็อร่อยครับ ผมชอบกินผักชีครับ แล้วผมทำอะไรผมก็ชอบเอาผักชีโรยหน้าด้วยนะครับ เขาก็ว่าผมเลย ชอบเอาหน้าครับผมผมก็ไม่ได้ทำผักชีโรยหน้า แบ่งแบ่งแบ่งไว้ ขายวิวครับ ข้างหลังวิวสวยมากท้องนา ครับ ประมาณห้าโมงพระอาทิตย์กำลังจะตกครับดูกำลังสวยๆครับ คลิปนี้ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ เวลาเร่งด่วนมาก ทำคลิปแบบนี้แบบ ถ้าถึงช่วงปิดเทอมเมื่อไหร่ผมจะทำเต็มที่ครับแบบ สร้างบ้านบนต้นไม้ครับ ไม่กินน้ำไม่กินข้าวสักสิบวันดูเอาในป่าว่าจะผมจะรอดไหมครับ ลองดูครับ ให้ผมได้ปิดเทอมมามาทำให้ดู ตอนนี้กินข้าวกันก่อนครับ มึงไม่น่าระเบิดเลยไอ้วัวแดกดีไหมเนี่ยดู ถ้าเต็มนี้นะโอ้อิ่มเลยครับผมว่าที่มันเหลือให้ผมแค่เนี้ยโอ้โคตรโง่เลย ผมก็โง่น่าจะจอบมันก่อนน่าจะ เชือดคอมันก่อนปาดคอมันก่อนครับ ไม่น่าเลยวัว ต้องการทำกันดี อืม คลิปนี้ผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับถ้ามีอะไรผมทำไม่ถูกใจหรือผิดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับสวัสดีครับ